สวัสดีครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมนำข้อมูลเสนอเกี่ยวกับ ประสิทธิภาพของ pfizer นะครับ เมื่อผ่านไประยะเวลาไป 4-6 เดือนเนี่ย มันค่อยๆลดลง ก็มีคนถามผมเข้ามาว่า ในระยะยาวจะไว้ใจ pfizer ได้หรือเปล่า นะครับผมก็เลยวันนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ ขออนุญาตเอาข้อมูล มาให้ดูเพิ่มเติมนะครับรูปนี้เป็นรูปที่เรานำเสนอแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือจะเห็นว่า 4 เดือนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า pfizer มีแนวโน้มที่จะลดประสิทธิภาพ ต่อเชื้อ delta อันนี้ย้ำนะครับที่พูดในคลิปนี้คือเชื้อ delta เท่านั้นนะครับ เพราะว่าณตอนนี้คือเชื้อหมายเลข1ส่วนมากในโลกเป็นเชื้อ delta หมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าเชื้อ delta เนี่ย ในระยะเวลาที่ฉีดครบ 2 โดสนะครับ แอสตราเซเนกาอาจจะมีภูมิที่สูงกว่า pfizer นะครับผมพาไปดูข้อมูลอันนี้ข้อมูลของประเทศอังกฤษนะครับ สไลด์ถัดมานะครับเป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับประสิทธิภาพของ moderna pfizer แบบ head to head นะครับโดย เปรียบเทียบประสิทธิภาพในช่วงเวลาต่างกัน นะครับในช่วงเดือนกุมภาของปีนี้นะครับปรากฏว่าประสิทธิภาพของทั้ง2อย่างเนี่ยดูใกล้กันนะครับคือราวๆ90นะ moderna 91 pfizer 89ซึ่งก็ลดลงมานะครับจำได้ว่าตอนแรกคือ pfizer 95 นะครับ moderna 94 นะครับ ถัดมา ช่วงเดือนกรกฎานะครับ ความสามารถในการป้องกันเชื้อเนี่ย pfizer drop ลงไม่ถึงครึ่งนะครับอันนี้คือฉีดครบ2เข็ม นะครับแล้ว moderna เนี่ยก็คือ 76% pfizer 42% ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแน่นอนนะครับในอเมริกายังไม่มีเชื้อ delta ก็เป็นประสิทธิภาพของเชื้อดั้งเดิมประจำถิ่น อาจจะเป็นอัลฟาหรือเชื้อใดๆก็ตามที่มีในอเมริกานะครับซึ่งประสิทธิภาพก็ลดลงมา เมื่อเทียบจากช่วงแรกๆคือ 95 ก็ลดลงมาเหลือประมาณ 90 อันนี้น่าจะลดลงมาจากภูมิที่ลดลง นะครับภูมิลดลงระยะเวลาฉีดห่างหายจากเข็ม 2 นานขึ้นภูมิก็ลดลง นะครับถัดมาเดือนกรกฎาเนี่ยคือนอกจากภูมิลดลงแล้วเจอเชื้อสายพันธุ์ใหม่ด้วยคือ delta ทำให้ทั้ง 2 วัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงแต่ pfizer ลดลงหนักกว่าเหลือไม่ถึงครึ่ง ในรูปถัดมานะครับผมจะนำเสนอว่า มีข้อมูลจากประเทศอื่นๆนะครับนอกจากสหรัฐอเมริกากับอังกฤษก็คืออิสราเอลกับกาตาร์ที่เก็บข้อมูลนะครับพบว่าอิสราเอลเนี่ยอย่างที่ได้ข่าวนะครับประสิทธิภาพของ pfizer เนี่ย drop ลงเร็วมาก เนื่องจากว่าอิสราเอลเนี่ยอยู่ใกล้อินเดียนะครับเชื้อสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเข้ามาอิสราเอลก่อนที่จะไปอังกฤษหรืออเมริกาเพราะฉะนั้นข้อมูลเขาจะนำก่อน แต่ว่ารายละเอียดข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนที่อังกฤษอเมริกาเก็บแต่ก็คือจะเห็นได้ว่าคนเริ่มกลับมาติดเชื้อเยอะแสดงว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงแล้วตั้งแต่ช่วงที่สายพันธุ์ delta เข้ามาเช่นเดียวกับกาตาร์นะครับกาตาร์เองเนี่ยก็คือความสามารถในการป้องกันเชื้อนะครับของ moderna ยังดูสูงอยู่นะครับอยู่ประมาณ 90% แต่ pfizer เนี่ยลดลงมานะครับเหลือประมาณ 60% นะครับซึ่ง ก็สอดคล้องนะอังกฤษอเมริกากาตาร์อิสราเอลเนี่ย แนวโน้มคือต่อสายพันธุ์ delta เนี่ย pfizer สู้ moderna ไม่ได้ นะแล้วทั้ง2อันเนี่ยก็คือลดลงทั้งคู่ นะครับจึงเป็นข่าวว่าอเมริกาจะเริ่มฉีดเข็มที่3แล้วนะครับเข็มที่3ของอเมริกาเนี่ยก็คือจะฉีดทั้ง pfizer และ moderna โดยเป็นวัคซีนตัวเดิมนะครับยังไม่ได้มีการผลิตใหม่แต่เป็นการ boost เพื่อภูมิคุ้มกันสูงขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะป้องกันสายพันธุ์ delta ได้ดีขึ้นเมื่อภูมิมันสูงขึ้น พอสหรัฐอเมริกานะครับ วางแผนจะฉีดเข็มที่3เนี่ยก็มีข้อมูลมาจากบริษัท moderna นะครับว่า เขาเคยทดลองแล้วว่าการฉีดครึ่งโดสของเข็ม1เข็ม2เนี่ยก็คือแค่50ไมโครกรัมปกติโดสหนึ่งคือ100เนี่ยก็สามารถที่จะมีภูมิขึ้นมาสูงพอที่จะ คุ้มกันป้องกัน delta ได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็ทำให้ถ้าประเทศ สหรัฐอเมริกาตกลงในการฉีดครึ่งโดสเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศอื่นๆที่เป็นลูกค้าบริษัท moderna รวมถึงประเทศไทยนะครับก็น่าจะได้รับวัคซีนได้ตรงกำหนดเนื่องจากว่า ทางสหรัฐอเมริกาใช้วัคซีนแค่ครึ่งโดสแล้วก็ประเทศเราก็อาจจะใช้วัคซีนครึ่งโดสหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องตามต่อในอนาคตนะครับก็ทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับวัคซีนที่ฉีดแล้วนะครับจำเป็นต้องมีเข็ม3แน่นอนแล้วเนี่ย1เลยคือตั้งแต่เชื้อตายบ้านเรานะครับ sinovac นะครับ2เข็มเนี่ยไม่พอต่อการป้องกันเชื้อ delta นะครับ บุคลากรทางการแพทย์ได้แล้วเข็มที่3คิดว่าอนาคตประชาชนที่ฉีด sinovac 2เข็มก็คงจะได้รับการ boost เข็มที่3นะครับ moderna pfizer อเมริกาต้นตำรับของวัคซีนทั้ง2ตัวเนี่ยก็อนุมัติฉีดเข็ม3แล้วจะครึ่งโดสหรือเต็มโดสก็แล้วแต่ นะครับก็จะเหลือแต่แอสตราเซเนกานะครับซึ่ง ทางบริษัทยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าต้องฉีดเข็ม3เมื่อไหร่เพราะเนื่องจากตอนนี้นะครับข้อมูลระยะยาวของ แอสตราเซเนกา full dose ต่อการป้องกันสายพันธุ์ delta เนี่ยยังไม่ออกมาเป็นที่ชัดเจน แต่มีแค่ว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยดีกว่า pfizer ก็ต้องติดตามผลต่อไปสำหรับ คนที่ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มนะครับ ถ้าข้อมูลวันนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ